ผมกำลังเป็นหนี้ ใช้เงินซื้อรถ ผมใช้เงินขยายธุรกิจ ผมใช้เงินซื้อบ้าน ทุกครั้งที่ใช้เงินมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ผมกำลังลำบาก นั่นอาจเป็นสิ่งที่คุณเห็น แต่นี่คือสิ่งที่ผมเห็น ผมเห็นรถที่พาลูกไปโรงเรียนทุกวัน ผมเห็นธุรกิจกำลังเติบโตงอกงาม ผมเห็นครอบครัวในบ้านที่อบอุ่น มันไม่น่ากลัวอย่างที่คุณคิด ถ้าคุณมีเราช่วยบริหาร หนี้ที่ดีต้องมีการบริหาร สำนักงานบริหารหนี้สาธารณะ บริหารหนี้คนไทย